ก็ตอนนี้ผมจ้างให้บริการขับรถให้นะครับผมเพราะว่าผมขี้เกียจขับรถนะครับผมก็ โอ้ย จ้างแค่500 บาทเองครับเราเล่นอันนี้ผมบักเอานะครับผมถ้าคุณอยากให้ ความแรงมันเป็นที่หนึ่งก็ทำอย่างนี้ครับ นี่ครับมันจะเร่งเครื่องครับพออยู่ครับ แล้วคนดูผมว่าตอนนี้คนดูเขาบอกเราวิธีสอนเหรอแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวผมลงจากรถบ้าๆนี่ก่อนครับ พาไปอุ้ แล้วคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูของนี้ตำรวจก่อนครับ อย่างแรกก็เอารถแล้วก็สมมติคุณเอารถตำรวจแล้วก็อะไรเรื่องอะไรเหรออะไรเหรอโอ้ เอ้ยอะไรนะอะไรวะน่ะ เอ้ยเฮ้ยบับรู สมมติคนมาบังไม่ใช่สมมติเขาไม่หยุดรถแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วคุณก็วิ่งไปตรงนี้ครับ อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งแบบเปิดประตูไปเข้าไปแย่งเลยนะครับคือเปิดประตูแบบนี้ไม่ก่อน คุณต้องไปซื้อระเบิดก่อนนะครับผม ระเบิดอะไรก็ได้ ครับ ระเบิดไหนก็ได้จะระเบิดมือเกมพอยต์ระเบิดมือระเบิดผีดิบระเบิดขวดก็ได้ ระเบิดไหนก็ได้อ่ะมันยิงข้ามกูเลยเหรอ โอ้ย ทำอะไรให้ยังวะ แล้วก็มาทางนี้ตรงนี้ครับแล้วก็เปิดประตูไว้อย่างนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขึ้นรถที่เรา ไปแล้วเราก็มาอยู่แล้วก็ขับรถมาอย่างนี้ครับ ก็ขอขอบคุณ วิธีบั๊กนี้จากพี่ศักดาทีวีนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์คลิปไว้ใต้ล่างคลิปนี้ครับ เดี๋ยว ปึ๊บ แล้วคุณก็มาอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ใช้ปืนเล็งเป็นอย่างนี้ครับเห็นระเบิดไหมครับ พอกดระเบิดแล้วลูกและรีบกดลูกประตูแล้วครับ1 2 3อึ๊บ ไม่ได้ครับผม เมื่อกี้ผมพลาดนะครับเอารถข้างหลังแล้วกันนะ เฮ้ย ขี่หนีก่อนเดี๋ยวผมทำให้ดู ของคนเราก็ต้องมีพลาดบ้างแหละครับ โอเคเอาใหม่นะครับ ถ้าสมจริงพอต้องใช้แท็กซี่ครับผมเพราะว่าแท็กซี่ในนี้มันขึ้นไม่ได้ครับ เอาปลาไปหุงเอาปลาหุงกับข้าวก่อนไม่ใช่เนี่ย โอเค <laughs> ไม่ใช่ เอาปลาไปหุงซะฉันบ้าไปแล้วไม่ใช่ ผมนี่ถึงก็เวอร์เลยไม่ใช่นะ ไม่ใช่เด้อ ตอนนี้แรงครับ Star Star ครับได้แล้วมันจะวิ่งแบบบักๆแบบนี้ได้แล้วครับ นี่ครับผม นี่นะครับไปแล้วครับ ก็ลองไปใช้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้เครดิตไว้ให้ แต่ถ้ามันยังไม่แรงพอผมแนะนำครับยิงปืนครับ มันจะคอยดูนะครับเดี๋ยวนะ ตอนที่ผมยิงปืนผมเห็นคนขับมันลงไปแล้วนะ ก็ ไปใช้กันได้ครับผมก็ ไม่ต้องผู้ไม่พึงประสงค์โอ้โห ตัวอะไรวะน่ะ ก็ ก็วิธีนี้ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับผม <laughs> ก็เยอะไปไหนแต่ผมจะให้เครดิตผมพูดไป3 ครั้งแล้วนะผมจำได้ ครับ ก็ อีกแล้ว ขอ บ๊ายบายเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กด sub แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดแชร์ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ NNK 3.3 ผมนั่นเองนะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ